างอาการใดๆ
คุณพ่อ
ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะอย่างที่บอกไปว่า
สบายใจ
หนู
ที่ทำให้พ่อ
สบายใจขึ้นเยอะเลย เยอะกว่าตอนปลายปี ปลายปีก็จะเครียดหน่อย แต่ว่าตอนนี้โอเคขึ้นมากแล้ว หมายถึงตัวหนูด้วยและพ่อด้วย
ตัวหนู แล้วที่บ้านเป็นไงบ้างพอทุกอย่างมันแบบโอ้ย
เรื่องครับนี่ค่ะ
เรื่องสุขภาพมันผ่านไปแล้ว
ที่บ้านก็ทุกคนตอนนี้โอเคค่ะอยู่ในสถานการณ์ที่ปกติละไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรแล้วก็ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตอย่างโบ๊ทก็ไปเตะบอลอย่างเราก็ทำงาน คุณแม่ก็รับงานคุณพ่อก็อยู่กับเพื่อนบ้างอะไรบ้างทุกคนก็เริ่มออกใช้ชีวิตตามปกติ
แล้วปีใหม่ก็แบบว่า
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
ทุกอย่างดีขึ้น
อยาก
ใช่ปีใหม่ก็เริ่มใหม่ ก็เริ่มใหม่หลายอย่างนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบสนิทกับเราก็จะรู้ว่าเราก็เริ่มจัดการอะไรใหม่ๆแบบทำงานอะไรใหม่ๆแบบระบบ YouTube ของเราอะไรเงี้ยเราก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆไป
เมื่อกี้นี้ไม่ได้ยินอ่ะคุณพ่อคือสามารถใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว
หรือว่า
ตอนนี้ปกติแล้วค่ะ
คือมีอะไรต้องห้ามไหมพี่เบสที่แบบว่า
ถ้าห้ามก็น่าจะเป็นเรื่องอาหาร
หมอ เออ
ต้องควบคุมอาหารค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคอเลสเตอรอลหรือไขมันจะเยอะเกิน
ออกกำลังกายได้ไหม
ออกกำลังกายได้ปกติ
ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายเลย
ใช่ออกกำลังกายได้ปกติออกไปเต้น
<laughs> ออกอยู่เหรอเออ
ตอนนี้เต้นแล้วเหรอคะเต้นแล้ว
เต้นเหรอ เต้น
ก็พี่บอกโอ้ ได้ปกติ
แฟนแล้วเหรอลูก
ไม่มี นะ
มีชอบ
รอพี่แจ็คหาให้
แต่เป็นนักบอล
ไม่ชอบเต้นใช่ค่ะไม่ชอบเต้น
ใช่ชอบเต้น
บอล
คนตรงไหน
เพราะว่าแบบไปเต้นกลางสนามไง
ชุดขาว
อ๋อพี่ตีพุทธเกียรติ
พี่ตี
มันยังไง มันยังไง
เกลียดมาก
มันยังไง
ก็คือน้องชายอยู่ทีมอุทัยค่ะ แล้วก็ไปถ่ายคลิปที่อุทัยแล้วเบสกับพี่ตีรู้จักกันอยู่แล้ว ก็ได้ถ่ายคลิปด้วยกัน ใช่ค่ะ
เยอะ
ไม่ยังไงไม่มีอะไรพี่น้อง
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรบน สนามฟุตบอลเลย
ไม่มีเลย
เออ
โสดสนิท
โอ้
รอพี่แจ๊คหาให้
โตสนิทได้ยิน
ได้หน่อย แต่หนูสวยขึ้นนะลูก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่มีความรัก
เอออ่ะชม
คือสวยขึ้นมันไม่ได้แปลว่ามีความรักนะ
แต่เราสวยไปที่สนามบอลไม่มีนักบอลวิ่งเข้าหาเลยหรอ
จริง
แล้วนั่นน่ะสิทำไมเขาไม่จีบหนู
มันจะแปลกไปแล้วหรือเปล่า
นั่นน่ะดิแปลกเนาะ
เออ
ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะคะถ้าเห็นเราดูดีขึ้นก็จีบได้
พี่เบสคะขออนุญาตถามเรื่องนี้ได้ไหมอ่ะมันมีเพจหนึ่งเขาโพสต์แล้วบอกว่า
หนูรู้
เพจนั้นรู้ใช่ไหมคะ
เห็นแล้วใช่ไหม
หนูอ่านแล้ว
เออ
คนก็โยงมาพี่เบสบอกว่าหลายๆอย่างเลยค่ะ
ใช่หนูก็คิดว่าเป็นหนูแล้วสรุปคือหนูไหมอ่ะ
ที่บอกว่าคุณพ่อไปยืมเงินอะไร
แล้ว
ไม่หนูอ่าน
ต่างๆ
เห็นแล้วเบสเห็นแล้ว
แล้วเห็นแล้วเพราะว่าสรุปว่าคือหนูไหมอ่ะ
อ๋อ
ไม่แหละคนโยงมาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็โยงอะค่ะ
แล้วเขาเฉลยยังว่าเป็นหนู
อยากให้เราเคลียร์ ยัง
ยังไม่ได้ชื่อคอมเมนต์
เราคิดว่าไงเราคิดยังไงบ้างกับ
ก็เหมือนหนูอยู่นะคะ
แต่คนให้กำลังใจนะ
กูได้กำลังใจ
ไม่ แต่หนูอ่านแล้วหนูไม่รู้ว่าหมายถึงใครอ่ะแต่ว่าหนูอ่านแล้วหนูก็คิดว่าเป็นหนูแต่ถ้าหนูบอกว่าเป็นหนูแล้วมันไม่ใช่หนูอ่ะ
เออใช่มัน
นึกออกปะ ก็เลยไม่รู้ว่าคือใครแล้วเราจะต้อง
แต่เรื่องมันคล้ายกับเราเหรอ
ทำยังไง หมายถึงว่าหนูต้องตอบยังไงเพราะว่าเขายังไม่เฉลยว่าเป็นใครใช่ไหม
กลายเป็นว่ามันมีคอมเมนต์ที่บอกว่าสงสารกลายว่าสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยที่ยังไม่ได้เฉลยว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
สารไง
แต่ว่าถ้าตามเรื่องราวที่เขาเขียนนะคะก็ตรงกับหนูนะหนูก็ยอมรับใช่ค่ะ
ที่บอกว่าหยิบยืมเงินคนอื่นอะไรอย่างนี้เรื่องจริงเหรอครับพี่เบส
ค่ะ
เราไม่ปฏิเสธ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้องรอเขาเฉลยเนาะพี่เบสเนาะ
นั่นน่ะสิ เขาไม่เฉลยหนูก็เป็นนักเรียนในห้องคนหนึ่ง แต่ว่าก็คิดว่า มันก็ตรงกับเราอ่ะก็ น่าจะเป็นไม่น่าจะหรือไม่รู้ก็อาจจะเป็นเราหรือไม่เป็นเราแต่ว่าแค่ถ้าในส่วนของเนื้อหาถ้าถามว่าใช่หรือเปล่าหนูก็รู้สึกว่ามันก็มีส่วนที่ใช่
อยาก อย่างเรื่องนี้เรากังวลไหมถ้าแบบมันเป็นเกิดมาเฉลยมาเป็นเราจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะก็ คือมันก็เหมือนเรื่องหนูอ่ะหนูก็เลยไม่ได้คิดว่าถ้าเฉลยมา
เราก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธยังไงใช่ไหม
ถ้าเฉลยมาหนูก็ไม่ได้ตกใจเพราะว่ามันเหมือน
เพราะว่ามาม่าถูกแล้ว
อ่ะ
โอเคค่ะพี่เบส
ขอบคุณน้องเบสค่ะ
ไม่ว่าไม่ได้เบสเนี่ย
โอเคไม่มีแล้ว
มาม่าอยู่
อันนี้
ไม่คืออย่างนี้หนูว่าจะต้องขึ้นไปแล้วก็เลยว่า
ใช่
ทำไมหนูต้องขึ้นไป
ดูละคร
ไปดูละคร
เขาเล่น 2 ทุ่ม
เวทีเหรอ
โอ้เขาเล่นทุ่มครึ่ง
เขาเล่น 2ทุ่ม
เพลงอยู่
เอาฝากเพลงใหม่
เพลงเพลงเลย
ง
เพลง
งง
หนูมีเพลงอะไรหนูไม่มี
อะไร
ฝากอะไรอ่ะ ฝากหนูด้วยนะคะ follow หนูด้วยคำสิงแฟมิลี่และเบสคำสิง จีบได้ไม่มีคนคุย ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายถึงหนูไหมแต่ว่าเรื่องมันเหมือนหนู
แป๊บนึง เมื่อกี้เพลงไป
เพลงอะไร
ลองฝากตัวเอง
เพลงมาจีบได้
หนูบอก
เนี่ยประเด็นคือ
ก็ตอบ ทุก
ห่าง
อันแรกก็คือฝากช่องทางการติดตามหนู
โต๊ะกว้างเกิน
แล้วก็ทางนี้ถามว่ามีแฟนไหมก็คือไม่มีแฟนไม่มีคนคุยจีบได้ทางนี้ถามว่า
มี
แม่เจ้าหญิงบ้านดอนคือใครหนูก็บอกว่าหนูไม่รู้แต่ว่า เรื่องราวเหมือนหนู
ขายหมู
แต่เขาไม่เฉลย
เราเฉลยก่อน
ว่าถ้าเฉลยก็ไม่ตกใจเพราะมันคือหนูหรือเปล่าหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้
อ๋อ ยอมรับแล้วอ๋อยังโอเค
ประเด็นโต๊ะกว้างเกินไม่ได้ยินใคร
ว่าตอบอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องว่างให้ไป
ว่าก็ว่าอยู่ทำไมนี่ถามมันนี่ทำไมไม่ถาม
มันไม่ได้ยินกันไง
นักข่าวต้องทำงานกันแล้ว
แต่ตอนนี้ต้องรีบ
มองสวยๆมอง
เขาเล่น2 ทุ่ม
ไม่ประเด็นคืออะไรผู้ชายรอ